เอ็ม เอส เอ็น กูเพิ่งจะพูดเองว่าอยากได้มากๆ ฮัลโหลตัวเอง
ฮัลโหล
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมหวัดดีครับทุกคนหวัดดีครับผม เอ็ม เอส เอ็น กูเพิ่งจะพูดเองว่าอยากได้มากๆอยากได้สุดๆทีมบอลที่ทำให้ผมดูบอลแล้วสนุกแม่งมาแล้วทุกคนนี่เสื้อเมสซี่กูพร้อมวันนี้ต้องโดนแน่นอนสาวก เอ็ม เอส เอ็น มีกี่ทองผมเติมมา สามหมื่นเจ็ดพัน ที่แต่แม่งลึกนะทุกคนสามร้อยนะสามร้อยทับสามร้อยนะเชี่ยเฮ้ยมีบูสเกตอินิสตาชาวีเฮ้ยมีเลวานดอฟกี้ด้วยเหรอเลวาเลวาร่างไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเลวาร่างสามหกนั่นแสดงว่าไม่น่าไม่น่าดีนี่แสดงว่าถ้าเราได้อินิสตาหรือชาวีน่าจะดีใช่ไหมทุกคนเฮ้ยร่างยี่สิบเก้าหรอยี่สิบเก้าแก่ไปวะแต่อินิสตายี่สิบห้าแสดงว่าอินิสตาน่าจะดีกว่าปะใครอยากดู เอฟ ซี ยี่สิบหกพิมพ์หนึ่งกดโพลมาถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวผมไปเล่นโอเคปะวันที่มันเปลี่ยนเป็นปีใหม่ใช่ไหมเพราะมัน reset ใช่ไหม เอฟ ซี อ่ะรอเล่นตอนนั้นก็ได้นะคือวันเนี้ยผมอะพาลูกไปหาหมอมาแล้วผมก็บอกแฟนว่าผมจะไม่ได้ stream หรอกแต่ก็บอกมาแล้วเอ้ยแต่เดี๋ยวเตงถึงบ้านไวละ stream หน่อยละกันจะได้แบบเออแบบเก็บ rank แบบคุยกับคนดูอะไรอย่างนี้เอออะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเออแฟนผมก็ถามว่าไอเกม PES เนี่ยมันจะเติมแรงหนาทุกสัปดาห์แม่งจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสคือแฟนผมก็รับไม่ได้ปกติสัปดาห์ละครั้งอะเขายังพอรับได้ไงแล้วประเด็นคือผมเล่นหลายเกมไอ้นี่แม่งจันทร์กูก็เปิดพฤหัสกูก็เปิดแต่ทุกคนดูดิอันนี้ผมพูดจริงๆนะ เอ็ม เอส เอ็น กับการยอมโดนแฟนด่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอันไหนคุ้มเปิดเอ็นดีกว่ากูยอมนอนนอกบ้านดีกว่ากูไม่ได้เปิด เอ็ม เอส เอ็น ฮัลโหลตัวเอง
ฮัลโหล
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
อ่า stream ไอ้ PES อยู่
เปิด stream แล้วเหรอ
เปิดละเปิดละเดี๋ยวว่าว่าจะไอ้นี่ลง rank ลง rank กับลูกเพจ
เบสอีกแล้วเหรอ
ทำไมอะเกมมันก็มันมีคนดูไงเขาก็เล่นไงมันสนุกไงผู้ชายอะมันคู่กับฟุตบอลตัวเองมันต้อง
แล้วทำไมไม่รับสายเขา
ทำไมไม่รับสายเหรอก็เอ่อมันปิดไอ้นี่เขาเรียกว่าปิดเสียงมือถือใช่ก็มัน stream ไงมันเปิดเสียงมือถือมันมันก็เข้ามาดิ
แล้วเบสนี่เต็งสุ่มทุกอาทิตย์สุ่มอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้สุ่ม
ไปดูในเพจอะ
ไม่ได้สุ่มตัวเองตัวเองไม่ต้องเข้ามาดูเขาว่าเขียนล่อเขาดูเฉยจริงๆไม่ได้สุ่มหรอกคือโม้โม้ไปงั้นแบบสุดท้ายเล่นตัวเดิม
เปิดแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น ของมันต้องมีดิวะ
ตัวเองเข้าใจหลักการของ content creator ไหมคือเราจั่วหัวหลอกปุ๊บเราไปเปิดแพ็คฟรีนะถ้าตัวเองดูอยู่เห็นไหมนี่ตัวเองไปตัวเองดูจอนะเออนี่แล้วก็นี่ไงเห็นไหมนี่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 เขาเล่นเดวิดเบคแฮมใช่ปะทรงผมคล้ายกันตัวนี้แหละเปิดฟรีตัวเองทำกิจกรรมไม่ต้องเสียตังค์สักบาทคือจริงๆนะเขาเปิดเปิดมาแค่ เอ็ม เอ็น มั่วๆแล้วก็จริงๆต้องการแค่ตู้นี้ตู้เดียว
คือคำพูดมากมายสุดท้ายก็คือสุ่ม
แต่อันนี้ฟรีสุ่มเบคแฮมฟรี
เหรอ
ใช่
โอเค
โอเคครับรักเลยนะครับ
ฟรีเนาะ
ฟรีฟรีเออฟรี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 
แน่นะ เป็นเติมทุกอาทิตย์
bye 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 bye
น้านนแย้โกหกเมียขโมยตังเด็กแล้วลูกจะกินนมยังของมันต้องมีดีวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอาละครับทุกคนนะโกหกเมียอะไรโกหกอะไรไม่ทันไอ้อินกูวางสายไปแล้วทุกคนครับตอนเนี้ยแชทมันกำลังแบบลั่นพิมพ์สิครับว่าเปสเกมฟรีผมขอแค่นี้ทุกคนช่วยกันพิมพ์เพื่อเป็นการปกป้องผมนะฮะปกป้องใจร้าวสุดน่ารักคิคุอโนเนะนะฮะเอ้าถ้าคุณบอกว่าเปสเกมเสียตังค์กูจะส่งไปหาแฟนพวกคุณด้วยโดนไปกับกู
กูนึกว่าเปิดแพ็ค MSN ที่ไหนได้แพ็ค อาร์ ไอ พี
แพ้ เปสสายฟรีใช่ไหมมึงซวยซวยกันซวยกันหมดนะถ้าคลิปนี้ถูกปล่อยไปซวยกันหมดตายหากันหมดไม่ใช่แค่กูพวกมึงก็ซวยด้วยเดี๋ยวดูนะมึงฟังกูไว้นะถ้าคลิปนี้นะแฟนกูจับได้นะกูตัดช็อตเมื่อกี้ไปลงแล้วก็ให้มันแชร์แล้วให้มันแชร์ไปถามแฟนพวกมึงตายหาหมดยกครัวกูไม่ไปคนเดียวเอาพวกมึงไปด้วย
คำพูดมากมายความหมายโกหกเมีย
ไม่ได้โกหกกันโหล อย่าสั่นดิเราผู้ชายน่ะจับมือกันให้แน่นซะนอนนอกบ้านแล้วไงสุดท้ายที่นอนก็เหมือนกันบ้านไม่ใช่สถานที่แต่คือที่ที่เราสามารถนอนได้จำไว้ MSN สามร้อยทับสามร้อย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับทุกคนนะผมเลยนะตู้นี้นะสำหรับผมนะถ้าได้ผมแม่ง full team เลยเว้ยผมว่าผมต้องมีสักอย่างต่ำนะซัวเรสเนมาบุสเกตอิเนต้าชาวีอันห้าตัวเนี้ยผมว่าต้องมีอย่างน้อยสักสามตัวมาใครว่าใจร้าวจะเกลือกดหนึ่งใครว่าไม่เกลือแน่นอนกดสองไป let's go ซัวเรสมึงดูกูนะ เขียวข้างในเขียวเขียวเป็นไงรอยกัดได้ผลรอยกัดได้ผล มาก้ากูกู้ใครวะเฮียอ๋อคือมันต้องทองคือต้องทองเท่านั้นผู้ใดวะเนี่ย eFootball นี่แม่งดักทางยากจริงเนี่ยกูดูไม่ออกเลยโอเคผมเห็นข้างในแล้วข้างในขาวจ้วกเรียบร้อยอันนี้เกลืออันนี้เกลือละชัวร์ลาลิก้าลาลิก้า เฮดฟอร์ดใครวะเฮดฟอร์ดดาวรุ่งหรือเปล่าเฮกเตอร์ฟอร์ดเฮ้ยแต่อย่างน้อยก็อันนี้เป็นเป็นระดับ rare ใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้ดีแสดงว่าตัวนี้ดีเนาะ
คนดู สองพัน คนกดไลค์ สองร้อยเอง
เฮ้ยก็กดไลค์กันหน่อยอ้ายกดไลค์กดไลค์เดี๋ยวนี้กูกัด อ้าว ไอ้เหี้ยบูสเก็ตมาโอ้โหก็ยังโอ้ก็ยังได้วะก็ยังได้อยู่ไอ้เหี้ยแขนกูเป็นรอยเลยเหี้ยดูดิ ต้องลุงทองด้วยเหรอ มันคงไม่มีใครเกินขนาดสามร้อยมั้ง โอ ดี เอ็ม เบิล โอ ดี เอ็ม เบิล ใครวะชื่อเหมือนไอเคเลย อ๋อเอามาคือเดเบเล่เหรอเสียเลยเหี้ยหมาเลย เฮ้ยข้างในมีสีนะข้างในมีสีคนต่อไปผมอ่านชื่อไม่พลาดแน่นอน เยลูจี้นอรามูรามระคนนี้น่าจะมีเชื้อสายญี่ปุ่น ดอนมามูล่าชื่อยากเกินว่ะไปเปลี่ยนชื่อนะคุณนักบอลถ้าคุณดูอยู่ผมคุณไปเปลี่ยนชื่อนะมันอ่านยาก หรือกูต้องเต้นแบบเนมาโนเกโดจูโนเกโดจาลาลิกาลาลิกาลาลิกาบอกซาวิ ไม่เป็นไรพ่อมดแห่งวงการฟุตบอลถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่นะผมผมว่าได้นะอ๋อลองใช้ฟันเปิด ถือว่าดี ไม่ใช่เว้ยเหี้ยหน้าหมาบ้าเลยใครไม่รู้เลยตอนนี้เราเปิดไปสองร้อยสามสิบหายไปเจ็ดสิบแล้วถ้าไปตามปกติเนี่ยได้สองตัวนะถ้าเป็นตู้ร้อยห้าสิบอะหรือว่ากูต้องเปิดเพลงกูต้องเปิดเพลงเนมาใช่ไหม โนปามาปูไบลา อาอาอา อามาทองทองทอง ไอ้เมสซี่
บอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้
ไม่คือทุกคนผมรู้ว่าเมสซี่ดีแต่ถ้าทุกคนดู stream ก็รู้ว่าผมเอาเมสซี่ใบนี้แหละลงทุกรอบกูมีแล้วว่ะเออว่ะใช่เอาไปท้าพี่วีไงแต่ทุกคนห้ามบอกนะว่าโกซัมนะโอเคไหมท้าลบเมสซี่งั้นเราต้อง act ก่อนเฮ้ยเย้ผมได้เมสซี่แล้วพี่วีเจอกันถ้าแพ้ลบเมสซี่เจอกันครับใช้หูเปิดหน่อย มันใช้ไม่ได้มันโดนกัดไปแล้วอ่ะ ไอ้นี่คนที่เราหัวเปิดเปิดได้ไหมเนี่ย ไงเป็นไงล่ะฮะฮะทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นไอ้เนี่ยทำเป็นเล่น ลีโน่ ฮะมึงลุกทำไมวะมันลุกทำเชี่ยอะไรวะมึงไม่มีเชี่ยอะไรเลยใช้ไหล่เปิดนี่คือเราจะเอาทุกส่วนที่เนมามันกัดนี่คือเปิดเลยใช่ไหมคือทุกส่วนเลยเฮ้ยต้องทำอย่างนี้ โอ้โห โมลีน่าโอเคไม่น่ามีใครอ่านชื่อตัวนี้ผิดเราต้องใช้ไอ้นั่นของเนมากด พี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว
พี่ใช้ไม้จิ้มฟันที่พี่พกติดตัวเปิดดิ
อ่านี่ไงกูเพิ่งใช้จิ้มพอดีเลยเมื่อกี้เพย์บอยเนมา โอ้โหเฮียมันไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ยแม่งลึกมากทุกคนแม่งลึกมากเชี่ยทุกคนนี่คือการันตีแพ็คเล็กนะ เฮ้ยเชี่ยไม่มาการันตีแพ็คเล็กเชี่ยถ้าสู่สามร้อยนี่แม่งเชี่ยเกินนะทุกคนแม่งแม่งเกตแม่งเกินไปนะอ๋อซัวเรสมีท่าใส่ก้อยเอานิ้วก้อยเปิดครับ ปั่นไซก้อยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยังไงมีสีทองไหมอ้าวไม่มีไอ้เชี่ยคนที่ตรงกลางไม่สีขาวไม่ไม่ใช่ด้วยใครวะเนี่ยแอนโทนีปรูตีจริงด้วยผมรู้ละตู้ผมเนี่ยมันไม่ใช่ตู้ธรรมดานะเดี๋ยวทุกคนดูดูให้ดีนะมันไม่ใช่ตู้ธรรมดาเว้ยผม reset ลืมมือถือก่อนเฮ้ยทุกคนดู skill ใหม่ซัวเรสยังไงใครที่เพิ่งเข้ามานะทุกคนอย่าลืมไปอัปเดต eFootball นะครับเขาเพิ่งอัปเดต patch เมื่อกี้เลยนะฮะ skill พิเศษซัวเรสเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ skill พิเศษในการเปิดครับ อ้าวกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว ไอ้เหี้ยซัวเรสจริงไอ้เหี้ยซัวเรส ซัวเรสจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ราชากัดอยู่ที่นี่แล้วของจริงของจริงจัดทุกคนครับเหลือเนมาสุดท้าย MSN ผมว่ายังไงต้องมีให้ครบอันนี้ผมพูดจริงเนี่ยเราอาจจะเอ้ยจอร์ดี้โอบาก็ก็ก็ได้อยู่นะถ้าเราได้เนมากับอิเนสตาผมว่าก็คือจบฟูบาซ่าพอดีนะครับเนมาหิวเงินแบงค์ยี่สิบมาแบงค์ยี่สิบมากดจริงเหรอมึงก็พูดเหมือนกูไม่มีนี่กูมีกระปุกเงินพอดีเลยขออนุญาต
เนมาร์หิวเงินเอาแบงค์ยี่สิบมากด
ไอ้เชี่ยเขียววะ ไม่ใช่วะกูวะชื่ออะไรนะซีซีซีนี่ซีซีซีนี่ถือว่าชื่อน่าสนใจนะครับเจ็บฟันเลยเจ็บฟันเลยซีซีซีนี่ฮะเชสนี่อ่ะชื่อมันง่ายๆเลยเหรอ ต้อง acting เจ็บถึงจะได้เนมาโอ้ อ้า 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 อะไรวะกูยังเจ็บไม่พออีกเหรอเมื่อกี้เจ็บตัวอยู่นะ ใครวะเนี่ยตอเลสคนบนโลกนี้มีชื่อตอเลสเยอะขนาดนั้นเลยกันวะอ๋อผิดเพลงผิดเพลงผิดเพลงอ้า อ้า อ้าจานจาน ไปเลยสิบห้าบาทไปดิ ไอ้เชี่ยแบงค์ร้อยไม่มีอ่ะ โซลี่มาเตียสโซลี่โอเคกูว่าลึกมากนะตอนนี้ลึกมากแม่งไม่มีท่าทีจะได้เลยเหี้ย โดเกเดจูไอ้เหี้ยหลังคาดำหลังคาดำ หลังคาดำไอ้เหี้ยโอ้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  อิเนสตา มาเลยครับพ่อมดแห่งวงการลูกบอลมาแล้วเจอไอ้เหี้ยสองอันว่ะเอาว่ะเชี่ยหลังคาดำแม่งสุดว่ะเชี่ยแม่งฟินจัดแม่งฟินจัดหลังคาดำแม่งฟินจัด ฮะไม่ใช่เนย์มาร์จอห์นนี่อัลบ้ากับอิเนต้าครบ ครบไปเฮียเฮียหลังหลังคาดำไม่คุ้มเลยอ่ะดูดิไปหมดแล้วนะฮะแม่งไปหมดแล้ว
ต้องจับข้อเท้าแล้วร้องครับถึงจะเหมือนออกแน่
กูจะไปกิ้งยังไงมึงบอกกูทีกูต้องหันไปทางนั้นไหมอ่ะกูต้องหันไปทางนั้นไหม อ้า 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 จ้า อ้า
ค่านมหมูเก้าร้อยบอกแพงชิบหายแพ็ค MSN เกมหมาบอกของมันต้องมี
มึงเปิดไม่ได้นะไอ้เหี้ยกูเต้นขนาดนี้เปิดไม่ได้ลบเกมแม่งหนังหมา ไป ไม่ยังไม่ได้ไง เกมกลางนี่แม่งเจ็บจริงเฮ้ยหรือว่ามันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ในห้องแต่งตัวมันเจ็บอยู่ในห้องแต่งตัวแน่นอนทรงนี้ไม่ออกมาวะเจ็บตอนไงเด้าพื้นอีกโอ้โหเทียบรู้ไหมพื้นตัวเมื่อกี้เป็นรูแล้วนะพื้นตัวเมื่อกี้เป็นรูแล้วรูรูนี่เลยรูนี่เลยฉันเพิ่งเห็นทุกคนสองร้อยสี่สิบตัวมันยังไม่มาเลยมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นสองร้อยสี่สิบตัวแม่งบ้าไปแล้วสองร้อยสี่สิบแม่งไม่มา มึงเอาสามร้อยเลยมึงจัดให้กูทีไอโคจัดให้กูทีเอามาเลยศูนย์ทั้งสามร้อยไม่ได้มาไม่ต้องมาใจดีกูสิบทำสามร้อยไม่ต้องเอาศูนย์มาให้มันเป็นตำนานไปเลยกูเล่นเกมได้เดือนเดียวกูโดนศูนย์ทั้งสามร้อยไอ้ มาเลย แม่งเหมาให้แม่งจบๆไปเฮียแม่งไม่เหลืออะไรแล้วมา เออมา มา มา เหลือสุ่มสามครั้งทุกคนคิดว่ามันจะมาตอนไหนหนึ่ง สอง สามเม้นมาผมบอกเลยนะสาม สามไปเลยทีมงานครับผมรู้ว่าคุณอาจจะดูผมอยู่คุณไม่สนับสนุนผมไม่พอคุณยังให้ผมเกลือเหรอครับใจร้ายจริงๆยังไงฝากสนับสนุนผมด้วยถ้าผมเกลือขนาดนี้ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ นั่นไง นั่นไงเอาละครับทุกคนตอนนี้เป็นการตัดสินแล้วนะครับว่าใครคือกองหน้าที่เก่งที่สุดของบาร์ซ่านะครับผมระหว่างเนย์มาร์ตัวทองสายเต้นปาร์ตี้กับเลวันดอฟสกี้ตัวท็อปที่จับบอลตรงไหนก็ยิงได้ตรงนั้นเลยเอาละครับทุกคนคิดว่ายังไงครับไป อะไร ทองเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ เนย์มาร์ สวยสวยอะไร สวยอะไรสิบทับสามร้อยบอกสวยสิบทับสามร้อยบอกสวยมึงให้กูเหมาเธอให้ดีใจอะไรวะแล้วดูเฮียเนวานดอฟกี้แม่งมาพร้อมกันเมื่อกี้กูคิดว่าจะมาทีละตัวแม่งเสือกมาทีเดียวสองตัวกวนตีนไอ้เฮียให้กูเหมาไปเถอะกูยอมโดนล้อดีกว่าแม่งมาให้กูสิบสามร้อยมันมันได้อะไรขึ้นมาวะฮะแม่งได้อะไรเนี่ย
เกือบเหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้อคิดของวันนี้คืออย่าท้าทายระบบ
ให้กูเหมาดีกว่าพี่โคพูดอย่างเงี้ยแล้วแม่งเหลือใครโอ้โหโอ้โหตู้แม่งอย่างลึกเลยเหี้ยอ่ะรับทุกคนมาดีใจดีกว่าเย่ เย่ และอย่างที่เห็นนะครับทุกคนสองร้อยเก้าสิบครบสามตัวขอบคุณครับว้าวนี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็น MSN นะผมไม่เอานะไม่เอาจริงๆ no ไม่เอาจริงๆนะแล้วก็หวังว่าคุณแฟนจะเข้าใจนะครับมันคือเสน่ห์ของลูกผู้ชายจริงครับ